สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องต่อนะคะ เรื่องของการคบซ้อนที่เล่าไปเมื่อตอนที่แล้วนะคะ มาฟังต่อกันเลยนะคะ ก็เป็นบทเรียนของผู้หญิงคนหนึ่งที่ประสบมาด้วยตัวเองนะคะ ก็คือตัวของผู้เล่าเองนี่แหละค่ะ อาจจะฟังเพื่อเป็นข้อคิดดีๆ หรือเพื่อความสนุก และความบันเทิงนะคะ เป็นเรื่องจริงล้วนๆค่ะ ไม่มีเสริมแต่งเลยนะคะ ใครได้ฟังนะคะ เรื่องคบซ้อนตอนที่หนึ่งนะคะ ก็เล่ามาถึงตอนที่ว่า ตำรวจได้ฉุด ดิฉันนะคะมาที่ห้องพัก และก็คุณครูก็ตามมาและก็กลับไปแล้วนะคะ เพราะว่า โดนตำรวจขู่ค่ะ แล้วก็ด่าใส่หน้าว่าดิฉันเนี่ยตกเป็นของตำรวจเรียบร้อย คือเขาก็คงจะอับอายนั่นแหละค่ะ เขาก็เลยกลับไป เพราะว่าคนก็มุงดูเยอะ แต่ถ้าเขามีสติสักนิดหนึ่งนะคะ เขาไปแจ้งความตอนนั้นนะ ดิฉันก็จะไม่โดน ไม่โดนย่ำยีนะคะ แล้วก็จะไม่มีอะไรเสียหาย เพราะความจริงแล้วดิฉันไม่ได้มีอะไรกับเขาเลย ตำรวจคนนี้น่ะ แต่เรื่องมันผ่านมาแล้วก็ไม่ได้อยากจะโทษใครนะคะ เพียงแต่เล่าให้ฟังค่ะว่า ถ้าเขามีสติคิดสักนิดว่าผู้ชายคนนี้โกหก แล้วก็ไปที่สถานีตำรวจก็ไปแจ้งความนะคะ ดิฉันก็จะรอดพ้นนะคะ ก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อ ว่าหลังจากที่คุณครูกลับไปแล้วนะคะ เขาก็พาดิฉันไปที่ห้องนะคะ แล้วก็ปิดประตู เขาก็ออกมานั่งดื่มกับเพื่อน เพื่อนๆหน้าห้องนอนนั่นเองค่ะ มันเป็นบ้านพักตำรวจ เพื่อนๆเขาก็รู้ว่าเขาทำอะไรนะคะ แต่ก็ไม่มีใครช่วย เพราะเขาคิดว่าเราเป็นแฟนกัน ก็เนื่องจากว่าเราคบกันอยู่ประมาณสองเดือนกว่าๆนี่แหละค่ะ ดิฉันอยู่ในห้องนอนของเขานะคะ ทั้งกลัวนะคะ ทั้งกลัวแล้วก็ไม่กล้าทำอะไรนะคะ ไม่รู้เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่นะคะ ไม่มีนาฬิกาด้วยวันนั้น เขาก็เข้ามานอนในห้อง กลิ่นเหล้าฟุ้งกระจายค่ะ เขาก็เมามากนะคะ แล้วก็มากระทำ มิดีมิร้ายเนี่ยแหละค่ะ ก็ไม่อยากจะพูดนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นคำที่รุนแรง สรุปว่าก็ต้องตกเป็นของเขา โดยไม่เต็มใจค่ะ คือการใช้กำลังนะคะ บังคับจิตใจ จนกระทั่งถึงเช้านะ ดิฉันก็ยังนอนไม่หลับนะคะ กลัว แต่เขาก็นอนหลับเฉยนะคะ เพราะว่าเขาเมาแล้วก็ตื่นขึ้นมาขอโทษนะคะ ก็บอกว่าทำไปเพราะรักอย่างนั้นอย่างนี้นั่นแหละค่ะ กลัวว่าเราจะตกเป็นของคนอื่นก่อนเขา เขาก็จะพูดไปประมาณนี้ตามภาษาผู้ชายนะคะที่เห็นแก่ตัว เขาก็บอกว่าถ้าตำรวจมาตามนะ ให้บอกตำรวจว่าเราเป็นแฟนกัน อย่าบอกว่าเขาทำอะไร เขาบอกว่าถ้าบอกว่าทำอะไรนะ เขาก็จะโดนให้ออกจากราชการ ตอนนั้นดิฉันยอมรับว่าจิตใจสับสนมากนะคะ กลัวก็กลัว กลัวพ่อแม่รู้ก็กลัว แล้วก็กลัวมีท้องก็กลัว กลัวไปหมดทุกอย่าง ดิฉันก็อยู่แต่ในห้อง เขาก็เอาข้าวเอาน้ำเข้ามาให้รับประทานในห้องนั่นแหละค่ะ จนกระทั่งถึงตอนเย็นๆ รถตำรวจสายตรวจนะคะ วิ่งเข้ามาในกองร้อย แล้วก็มีตำรวจลงมาถามเขา ถามว่ามีคนไปแจ้งความว่าเอาผู้หญิงมาโทรมใช่ไหม ดิฉันแอบดูอยู่ก็พอดีเห็นเพื่อนของดิฉันนี่แหละค่ะพาตำรวจมา ด้วยความดีใจมากๆก็เลยรีบวิ่งลงมาหาเพื่อน เพื่อนก็ต่อว่าใหญ่เลยว่าทำไมแกทำตัวอย่างนี้ ทำไมแกชั่วอย่างนี้ นี่มากับผู้ชาย มานอนกับผู้ชายได้ยังไง เพื่อนคนนี้ก็คือเพื่อนสนิทที่เป็นเพื่อนกับคุณครูนั่นแหละค่ะ อยู่บ้านเดียวกันกับคุณครูคนนั้นนะคะ เธอกลับไปเยี่ยมบ้านมาถึงตอนบ่ายนะคะ พอรู้เรื่องก็รีบไปแจ้งความแล้วก็พาตำรวจมาตาม แต่ว่ามันก็สายไปแล้ว ดิฉันโดนตำรวจสอบถามนะคะ หลายข้อความหลายคำถาม แต่ไม่รู้ดิฉันคิดยังไงนะคะ ก็บอกตำรวจว่าเราเป็นแฟนกัน คือกลัวเขาได้รับความเดือดร้อน และก็ออกจากราชการ ไม่กล้าเอาเรื่องเขานะคะ และก็บอกตำรวจว่าอยากจะกลับบ้าน หมายถึงบอกผู้กองนะคะ ที่มากับรถสายตรวจนะคะ ว่าดิฉันอยากจะกลับบ้าน เพราะในใจมันบอบช้ำมากนะคะ แต่ไม่รู้จะอธิบายยังไง มันมีแต่ความกลัวอยู่ในใจ ความกังวลต่างๆนะคะ ตามเข้ามาเป็นระลอก ก็ไม่อยากเอาเรื่องเขา เพราะว่าความดีของเขาก็มีอยู่บ้างก็คือ ถ้าไม่มีเงินค่าเทอมเขาก็ให้นะคะ ผู้ชายคนนี้ ก็คิดว่าแค่นั้นเอง เสียแล้วก็ให้มันเสียไปนะคะ แต่ไม่ได้คิดว่าจะแต่งงานกับเขานะคะ ดิฉันก็กลับมากับเพื่อน เขาก็ยื้อแขนดึงกันคนละซีกกับเพื่อนนะคะ จนผู้กองนะคะ ผู้กองที่มาตามต้องบอกให้เขาปล่อย เขาถึงยอมปล่อยมือ จากนั้นดิฉันก็นั่งรถกลับนะคะ รถสายตรวจก็มาส่งที่ห้องพักนะคะ ก็ไปเรียนหนังสือต่อค่ะ สอบ ไปสอบจนเสร็จนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่มี เขาก็ไม่ได้มารบกวนนะคะ จนกระทั่งอีกอาทิตย์หนึ่งดิฉันสอบเสร็จแล้วเขาก็พาผู้กองที่กองร้อยของเขานั่นแหละมา ผู้กองนะคะก็เป็นยศร้อยเอก เขาก็มาขอร้องว่ามาพูดนั่นแหละ มาไกล่เกลี่ย ให้ดิฉันคิดดูให้ดี ว่าการที่ได้เสียตัวไปแล้วเนี่ย เสียให้เสียตัวให้กับผู้ชายคนนี้ไปแล้ว เขาก็ยอมรับผิด เขาก็รักเรา เขาก็อยากจะแต่งงานกับเรา แล้วทำไมเราไม่ยอมเปิดใจ ทำไมจึงต้องเลิกรากัน ดิฉันก็ตอบไปว่าไม่ใช่ว่าดิฉันไม่คิดนะคะ ก็คิดตลอดเวลาว่าจะจัดการกับชีวิตของตัวเองยังไง จะกลับไปบ้านหรือก็ไม่ได้ ก็กลัวมีท้องขึ้นมาแล้วจะทำยังไงถ้าพ่อรู้ตีตายแน่ กลัวโน่นกลัวนี่กลัวสารพัดไม่รู้จะตัดสินใจยังไงนะคะ ตอนนั้น มันก็จะต้องถึงเวลาตัดสินใจค่ะ เพราะว่าสอบเสร็จเพื่อนๆก็กลับบ้านนะคะ ต่างคนก็เรียนจบกลับบ้านของตัวเองแล้วดิฉันจะไปไหน ผู้กองของเขาบอกว่าให้ดิฉันไปอยู่กับเขาก่อน ไปอยู่กับตำรวจนั่นแหละ แล้วเขาก็จะไปสู่ขอไปแต่งงาน ดิฉันก็กลุ้มใจมากค่ะ เพราะว่ากลัวพ่อแม่จะเสียใจนะ แล้วก็จะรอคอยเรากลับบ้าน ในที่สุดนะคะ ก็ต้องตัดสินใจไปอยู่กับเขาก่อน ไม่กล้ากลับบ้าน ไปเผชิญหน้ากับพ่อแม่นะคะ ก็เลยตัดสินใจเขียนจดหมายไปถึงพ่อแม่ค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของดิฉัน พ่อก็เสียใจมากเลยนะคะ ตอนนั้นพ่อ พ่อก็หวังว่าเราจะเรียนหนังสือให้จบ แล้วก็เรียนต่อไปให้สูงๆขึ้นไปอีก จะได้สบาย ตอนนั้นพ่อก็กลับมาอยู่กับแม่อีกแล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็เลิกกับภรรยาคนที่สองของเขา พ่อก็บอกว่าจะส่งเสียให้เรียน เท่าที่เราเรียนได้นะคะ แต่ดิฉันก็ไม่มีปัญญาทำ ทำให้พ่อแม่เสียใจนะคะ เป็นบาปหนาสาหัสมากนะคะ พ่อเสียใจมากนะคะ พอใครๆถามพ่อก็จะบอกว่ามันตายแล้ว แกก็คงจะโกรธเรามากนั่นแหละนะคะ ถึงพูดแบบนั้นออกมา ค่ะ ดิฉันก็มาอยู่กับผู้ชายคนนี้แหละค่ะ แล้วก็มาอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยากัน เขาก็บอกว่าจะไปสู่ขอนะ เขาก็เบี่ยงบ่ายเบี่ยงไปเรื่อยนะคะ จนกระทั่งเข้าเดือนที่สามที่สี่ก็ไม่ไป ดิฉันก็เลยยื่นคำขาดนะคะว่าถ้าไม่ไปจัดการตามประเพณีดิฉันก็จะเลิก ก็อยู่ด้วยกันมา สามสี่ เดือนนะคะ เขาก็ดีนะคะ ก็ดูแลเราดีทุกอย่างนั่นแหละ แต่เขาเป็นคนเกเรชอบดื่มเหล้าแล้วก็มีเรื่องทะเลาะกับเพื่อนเป็นประจำค่ะ ดิฉันก็อยู่กับเขาด้วยความหวาดระแวงนะคะ กลัวนู่นกลัวนี่ค่ะ คิดถึงความรู้สึกของพ่อแม่นะคะ ท่านคงจะเสียใจมาก เพราะว่านึกว่าลูกจะเรียนหนังสือจบแล้วกลับบ้าน แล้วก็ไปเรียนต่อนะคะ แล้วก็มีงานมีการทำจะได้ดูแลท่านเมื่อยามแก่เฒ่า หรือดูแลตัวเองได้เมื่อเราเติบโตขึ้นนะคะ มีงานมีการทำก็จะได้ช่วยเหลือกันในครอบครัว เมื่อก่อนนั้นนะคะ หน้าที่ของตำรวจนปภนะคะ หน่วยปฏิบัติการพิเศษต้องออกไปลาดตระเวนนะคะ ตามหุบเขาตามป่าเขาลำเนาไพรที่มีคอมมิวนิสต์เยอะๆนะคะ เขาจะต้องออกไปลาดตระเวนนะคะ เดือนหนึ่ง สิบห้าวัน แล้วก็พัก สิบห้าวัน ก่อนที่เขาจะออกไปปฏิบัติหน้าที่นะคะ ดิฉันก็ได้ยื่นคำขาดว่า ถ้ากลับมาคราวนี้นะ เขายังไม่ไปสู่ขอ เราก็จะต้องเลิกกันนะคะ เขาก็รับปากค่ะ แต่ไม่รู้ว่าอารมณ์ไหนนะคะ พอเขาออกไปทำงาน ดิฉันก็อยากจะหนีไปให้ไกล คิดได้ดังนั้นนะคะ ก็เขียนจดหมายเรียบร้อย แล้วก็ใส่ซองวางไว้หลังตู้เย็นนะคะ ก็ได้กระเป๋าเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ไปนะคะ สมัยก่อนมีแต่รถบัสนะคะ นั่งรถบัสจากไอจังหวัดนะคะ ตัวจังหวัดไปอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ ข้ามจังหวัดเลยค่ะ ข้ามพอดีถึงบ้านป้า ไม่กล้ากลับบ้านตัวเองนะคะ กลัวพ่อตี แล้วก็ทีเนี้ยสมัยก่อนนะคะ พ่อแม่เนี่ย ถ้าทำอะไรผิดเขาต้องตีแน่ๆ คิดในใจนะคะ คิดไปอย่างนั้น เพราะมันเป็นความผิดร้ายแรงมากเลยนะคะ สำหรับตัวดิฉันคิด ก็น่าสงสารตัวเองนะคะ แต่ว่าตัวเองก็ทำตัวเอง พอรถบัสจอดหน้าบ้านนะคะ ผ่านหน้าบ้านดิฉัน ดิฉันก็ ดิฉันก็แอบมองเข้าไปในร้านพ่อแม่นะคะ ก็ไม่เห็นใครค่ะ รถก็ผ่านอำเภอนั้นนะคะ ก็จะผ่านไปอีกจังหวัดหนึ่ง ดิฉันก็ไปอยู่ที่บ้านป้านะคะ อีกประมาณ อีกประมาณสองอาทิตย์นั่นแหละค่ะ พอดีเขา เขากลับออกมา กลับมาจากปฏิบัติหน้าที่ ก็คงจะเห็นจดหมายนั่นแหละค่ะ ก็เลยมาตามดิฉันที่บ้านพ่อแม่นะคะ ที่บ้านพ่อแม่ก็ไม่เจอดิฉัน และพ่อแม่ดิฉันก็บอกเขาด้วยว่า ถ้าหาลูกเขาไม่เจอและแกก็จะได้สูญเสียหน้าที่การงาน พ่อแม่ของดิฉันบอกอย่างนั้น เขาก็ขับรถไปตามที่บ้านป้านะคะ เพราะ เพราะพ่อกับแม่ดิฉันบอกว่า ดิฉันก็ไม่มีใครที่ไหนรู้จักนอกจากญาติพี่น้องที่นั่น เขาไปตามดิฉันก็ว่าจะไม่กลับนะคะ แต่ก็ต้องกลับเพราะว่าเขาไม่ยอมกลับ เขาก็ตื้ออยู่นั่นนะคะ ในที่สุดเราก็กลับมานะคะ แล้วก็ไปที่บ้านพ่อแม่เขา ไปเจอพ่อแม่เขา เพื่อที่จะให้พ่อแม่เขามาสู่ขอแล้วก็แต่งงาน ค่ะ บ้านเขาก็หลังใหญ่โตนะคะ แต่เขาโกหกดิฉันว่าเขาอยู่กระต๊อบกลางทุ่งนานะคะ แต่ว่าพอไปจริงๆแล้วบ้านเขาก็หลังใหญ่ พ่อเขาก็เป็นข้าราชการบำนาญนะคะ แม่เขาก็เป็นแม่บ้าน และเขาที่บ้านเขาก็เป็น ที่บ้านเขามีลูกตั้งสิบคนนะคะ แต่ว่าทุกคนก็รับราชการหมดค่ะ แต่ไม่ได้อยู่ที่นั่น เขาจะมีพี่ชายคนหนึ่งอยู่ที่นั่น แล้วก็พี่สะใภ้ แล้วก็พ่อกับแม่นะคะ แม่เขามองดิฉันตั้งแต่เท้าจนถึงหัว หัวถึงเท้านะคะ มองสำรวจ สายตาไม่ยอมรับนะคะ แบบไม่เป็นมิตรเลยทีเดียว คุณตำรวจก็เลยรีบบอกว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่มีฐานะดี แล้วก็เรียนหนังสือเพิ่งจบ ถ้าไม่ไปแต่งงานกับเขา พ่อแม่เขาจะเอาเรื่องเพราะว่ามีอะไรกันแล้วประมาณนี้แหละค่ะ แม่เขาก็ตกใจนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนก็คุยกันประชุมกันที่บ้านนะคะ ดิฉันเพิ่งจะรู้ว่าแม่ของเขาก็ได้มั่นหมายผู้หญิงที่เป็นครูเหมือนกันนะคะ เป็นญาติห่างๆของเขานั่นแหละ แต่เป็นสาว สาวนั้นก็เป็นครูค่ะ แต่คุณตำรวจบอกว่าเขาไม่ได้รัก เขาไม่ได้ชอบ เพราะว่าเขาไม่ชอบผู้หญิงคนนั้น ส่วนพ่อของเขาก็เป็นคนมีความยุติธรรมมากค่ะ เป็นคนที่ดิฉันนับถือมากจนถึงทุกวันนี้นะคะ แต่ท่านก็ได้เสียชีวิตไปแล้วทั้งสองนั่นแหละค่ะ ค่ะในที่สุดเขาก็ต้องไปแต่งงานนะคะ ไปสู่ขอดิฉันตามประเพณี เพราะว่าไม่อยากให้ลูกชายตัวเองสูญเสียหน้าที่การงาน แต่เขาไม่ได้ชอบหรอกค่ะ เพราะว่าเขาชอบเอ่อลูกสะใภ้ที่เป็นครูนะคะ เขาไม่ชอบคนไม่มีงานทำค่ะบ้านหลังนี้ เราจำเป็นต้องแต่งงานค่ะ เพราะว่าได้เสียตัวไปแล้วค่ะ เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ จิตใจของดิฉันก็จะไม่เข้มแข็งเหมือนตอนนี้นะคะ ตอนเป็นเด็ก วัยรุ่นอยู่ค่ะ สิบเก้า ปีค่ะ ตอนนั้น ก็จำเป็นต้องแต่งงานกันในที่สุดค่ะ ค่ะ เมื่อเขามาสู่ขอพ่อแม่ของดิฉันก็ยกโทษให้นะคะ แล้วก็จัดงานแต่งงานให้ ด้วยความที่ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าชีวิตเมื่อเราทำผิดไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้ อยากจะให้ข้อคิดว่านะคะ ชีวิตของคนเราบางช่วงชีวิตนะคะ อาจจะเกิดการหลงระเริงเหมือนดิฉัน ก็ขอให้รีบเรียกสติกลับคืนมานะคะ อยู่กับตัวเองและสติ ถ้าสติเรามาปัญญาเราก็จะเกิดนะคะ ก็ไม่ทำอะไรโง่ๆเหมือนดิฉัน เป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตที่ทำให้พ่อแม่เสียใจ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดในการเล่าเรื่อง ไม่สละสลวยก็ติชมมาได้นะคะ ยินดี ยินดีรับฟังทุกคำติชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ